วิดีโอนี้ไม่ได้เหมาะกับใคร ถ้ามึงมันจะมาชนมึงก็จำใส่ใจ ชอบกดไลค์ถ้าไม่ใช่ก็จัดมาคอมเมนต์มันก็ได้มันก็จะเสียเวลาYeah
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับ channel ป่าผ่าปั่นนะเพื่อนนะวันนี้ก็มาอยู่กับเกมเดิมไม่พูดมากอะเราเลิกพูดมากแล้วมาวันนี้นะฮะมากับทุน 1,500 บาทจะมาลองซื้อ free spin กันนะเพื่อนๆนะมาลองดูกันวันนี้ซื้อ free spin จะเข้าดีไหมแต่ว่าก่อนจะซื้อนั้นโอ้ย ต้องงี้ ก่อนจะซื้อเดี๋ยวผม warm ก่อนเพื่อนไม้เล็กๆไปก่อนนะ วันนี้มา 1,500 บาทนั้นเพื่อนไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไงคือมาทดลองกันแน่นๆเสียงอาจจะ โทนเบานิดนึงเพื่อนวันนี้มาเล่นดึกนั้นเพื่อนนะ ตอนนี้ผม อยู่ที่ ซื้อ1,000เลยนะเพื่อนลองดู เวลาเล่นตอนนี้คือ1 ตี 1นั้นเพื่อนนะ ตี 1:50กำลังจะตี 2แล้วตี 1:58นั่นเพื่อนนะตอนนี้ มาดูกันรอบนี้ 1,000 บาท จะ work ไหมแต่เปิดหัวมาค่อนข้างดีแหละอุ้ย อันนี้ถือว่าผม warm สั้นมากนั่นเพื่อนนะ warm แป๊บเดียว แล้วผมก็มาซื้อเลย ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะขอบคุณทุกท่านที่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะลิงก์กลุ่มกิจกรรมผมก็จะแปะปักหมุดด้านล่างมันโอ้โหสวยว่ะ คอมโบโป่งๆอย่างต่อเนื่องนี่ของดีซ้ายไปขวา โอ้โห วันนี้ดีวันนี้ดีนี่ super mega win 1,954เพื่อน ว่ากันยาวบอกเลยนี่ฮะ ยังไปเรื่อยๆนึกว่าจะไปต่อ นึกว่าจะไปต่อเพื่อน โอ้โหเศร้านี่มาแล้วหนึ่งที มาทีเดียวก็เงียบ แม่ตอนนี้คูณ20เพื่อนสั่งลาครั้งสุดท้ายขอดีๆหน่อย ไม่ลาด้วยแต่ไม่เป็นไรฮะรอบนี้ถือว่าได้เยอะอยู่ กำไรมา 1,258 นั้นเพื่อนว่าเราซื้อไป 1,000 เนาะ กับไม้20นั้นเพื่อน เดี๋ยวเรา warm กันต่อสักหน่อย warm กันต่อสักหน่อยตอนนี้ถือว่า มีใจแล้วเพื่อนเริ่มมั่นใจแล้วดอกแรก แรกๆยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะกับ การซื้อนี่แต่ว่า เริ่มมีใจมาแล้ว โอ้โหนึกว่าจะต่อ ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าผมจะซื้ออีกดีไหม นะ ของนี้มันต้องค่อยๆคิดว่าเพื่อนยิ่งแบบ ยิ่งไม้ใหญ่นี่ก็ ยิ่งคิดหนักเลยนะ โอ้โห นึกว่าจะต่อนะ สวย ขอคอมโบดีๆสักทีหนึ่งก็ไม่ได้ เอาอีกแล้ว โอ้นี่ไงของดี ของดี scatter มา2ไม่ลุ้น มา3ไม่ลุ้นว่ะ มา3แล้วก็คือก็หมดเลยนั้นเพื่อนโอ้โหอย่างเศร้า ย้ำกันอีกทีเวลาเล่นนั้นเพื่อนนะตอนนี้ก็ เอาเวลาเล่นเวลาแรกผมเล่น 1:50 ง่ายๆกำลังจะ 2:00 นะ ใครที่ อยากลองมาแอบเล่นดึกๆมาลองดูก็ได้ เข้าเหอะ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 ที่แน่มีเขียวรอออกต่อ อ้าวม่วงออกก่อนเขียวออกต่อมีลุ้นอีก5ช่อง โอ้เขียวได้เยอะได้เยอะดอกนี้4ช่อง อีกทีหนึ่ง โอ้ยไม่มาว่ะ นึกว่าจะมาเพื่อนๆโคตรเศร้าเลย 2,000 นะเอาเลยเอาเลย 2,000 เลยไม่คิดเยอะเลย วันนี้ เล่นกันแบบ ง่ายๆเลยใช้เงินแก้ปัญหา ของมันซื้อได้ ของมันซื้อได้เราก็ต้องซื้อมันบ้าง นะ วันนี้ชิวๆไม่อยากคิดอะไรมากไม่อยากแบบคำนวณมากก็ กดไปเรื่อยเปื่อยเอาง่ายก็คือเป็นช่วง เรื่อยเปื่อยกับปลาส้มนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆแล้วกันแบบชิวๆวันนี้ โทนเสียงอาจจะเบานิดนึงนั้นเพื่อนนะเพราะดึกแล้วไม่อยากจะ รบกวน คนในบ้านเยอะเราก็เป็นคนดีเราต้องขี้เกรงใจ ไม่ใช่จะมาโหวกเวกโวยวายบ้าบอ โอ้โหเสียดายเสียดายเคไม่มาวะ หน่อยเถอะโอ้โห มาแล้วมาแล้วเท่าทุนละเท่าทุนละ อีก3ทีขอให้เป็นกำไรหน่อยได้ไหม กำไรเพิ่งมา300ตอนนี้นั่นเพื่อนนะ แห้งๆเลยแห้งๆเลย ครั้งสุดท้ายที่คูณ14ถุยเหอะโอ้โห กำไรอยู่ที่368นั้นเพื่อนนะ ตอนนี้ก็ 2,900 สถานการณ์ถามว่าแย่ไหม ก็แย่แต่เล่นเอามันแล้วกันวันนี้ก็ เรื่อยๆเปื่อยนั้นเพื่อนกับทุน 1,500 ลุ้น อยู่เหมือนกันว่าจะได้เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ต้องฝากก่อนเลยนะใครที่จะร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมซื้อ free spin อะไรวะใคร ร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Telegram นะลิงก์ผม ปักหมุดไว้ด้านล่างนะฮะกับกลุ่มกิจกรรม Telegram เซียนพร้อม VIP ด้วยนะฮะ ที่สำคัญก่อนจะเล่นกิจกรรมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาร่วมกิจกรรม search ปุ๊บจะได้ขึ้นปรับเขียวมาเปล่า ไม่มาอีกอะ วันนี้ดวงกุดว่ะ ขนาด ซื้อขนาดนี้ยังไม่ขยับเลยดูดิ มันก็ยังอยู่แบบเท่าเดิม โอ้โหอะไรของเขาวะ มา5ที สวยมาแล้ว โอ้โหไม่คอมโบด้วยใจร้าย ซื้อไป 2,000 นี่ตอนนี้กำไร800หรือว่า เราจะได้ ทีละประมาณนี้วะกำไรทีละ300 400 500อันนี้ก็บ้าเกิน นะเกินไปจริงๆสวยงามฮะ โอ้โหไม่ต่ออีกแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ครั้งสุดท้ายขอดีๆหน่อย กำไร1,000 กว่าบาทละ ตายไปเลยค่ะสุดยอด ไม่ได้มาไม่ได้แบบให้ดีใจสักน้อยเลย นะ ตอนนี้ เล่นมาตั้งนานเพิ่ง 4,000 เพื่อนเดี๋ยวผมไปไม้100เลย เล่นไม้ใหญ่แล้วผมเหมือนที่ผมเคยบอกว่าไม้ใหญ่นี่ยังไงเปอร์เซ็นต์ก็ดีกว่าตอนนี้เรา ทุนเราเริ่มหนาแล้วแล้วผม ขึ้นใหญ่แล้วผมไม่รอละ เคสวย10หน่อย10ไม่มาว่ะ อะไรก็ไม่มาอะไรก็ไม่มา อ่ะเอาเข้าไป ขอดูคอมโบโป่งๆหน่อยก็ไม่ได้ สวย เคหน่อย ไม่มาอีกแล้ว สวยงามฮะดอกนี้หน้าม่วงออกต่อ หน้าม่วงออกต่อนี่ยาวไปซ้าย ยาวไปขวาดิมันยาวไปซ้ายได้ไงวะ ไป200ไม้ใหญ่ใส่เต็ม ไม้ใหญ่ใส่เต็มจ้ารุ่นใหญ่ไข่สะบัดบอกเลย ต้องมีลุ้น แต่ยังไม่มีตอนนี้ไม่รู้จะมีตอนไหนด้วยไม่รู้เลยใส่อย่างเดียว เดินหน้าเต็มกำลัง แล้วก็มาแบบเกลือฮะ ราชาแห่งบ่อเกลือ ถือกำเนิดขึ้นแล้ว วันนี้ โอ้นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ แห้วมาเยอะเอามีสอง มาอีกไหมไม่มา เอาแล้วเพื่อนๆสวยงามดิ สวยงามดิ ของโคตรดีนี่เข้าไม้200ด้วยนะ โอเคฮะรอบนี้10ครั้งที่ไม้200มันต้องมีดี มันต้องมีดีมันต้องมีดีเพราะว่าเรา นี่เกือบเท่าทุนแล้วเราเล่นลบไปจนเหลือ 1,700 แล้วนะ สถานการณ์เรียกว่า วิกฤตอะ ถ้าเป็นคนป่วยก็โคม่านะนี่เขียวหน่อย เคมาวายต่อเขียวออกต่อนะมีน้ำเงินเปล่าเขียวอย่างเดียวน้ำเงินไหม โอ้โหนะ เหลือ5ทีตอนนี้ วันนี้โอ้ สวยดิ กำลังจะบ่นเลยสวยงามดอกนี้คือดีดีดี 2,400 ดอกนี้คือดี ดอกท้ายๆแม่งแห้งจัดเลยว่ะครั้งสุดท้ายผมว่าไม่ได้สักบาท นั่นไง รอบนี้ โอเคเลยนะเพื่อนๆได้มาทั้งหมด 5,120 ไปไม้ใหญ่สุดมาลองดูกันวันนี้เรา สาวถ้ำจะเข้าข้างเราไหมหรือว่าจะทอดทิ้งเรา สวย แน่ เริ่มแล้ว ทอดทิ้งอีกแล้วทอดทิ้งอีกแล้ว นั่นไง10สวยขอเคหน่อย เคมาได้วายอะไรเชื่อมไหม มีอะไรเชื่อมเปล่าไม่มี แล้วจะมาทำไม โอ้โห วันนี้ scatter free spin อะไรพวกนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจหวังนะเพื่อนๆนะ ไม่ work ว่ะเอ้า โอ้มา2ตัวก็จะมา2ตัวแห้งๆเลยเนาะ10สวยฮะ แดงสวยโอ้โห2,400นึกว่าจะต่อตอนนี้โอเคเลยเพื่อนมาที่ 10,000 แล้วเดี๋ยวผมเอามันว่ะ ต่อกันยาวต่อกันยาว10สวยเคหน่อย สวยงาม อยากเจอ combo แบบคูณสูงกว่า free spin น่ะได้ป่ะ ได้ป่ะได้ป่ะ แห้ง แห้งจัดมา1ดอกหยุดไหม ไม่หยุดขอ Q Q สวยโอ้ได้วายด้วยเมื่อนดอกนี้ดีดอกนี้ดีนี่ซ้ายไปขวา13,000โอ้ต่อ เชี่ย แสนนอคุณเพื่อน อะไรคูณอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยดูไม่ทัน โอ้โห super mega win มาแล้วเพื่อนดอกนี้ นี่ผมปล่อยไหลยาวเลยเวลาแห่งการเฉลิมฉลอง179,800เพื่อนผมเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรเป็นอะไรทีหลังดีกว่า วันนี้ขอบคุณท่านและสวัสดีด้วยนะฮะอย่าลืมกดเข้ากลุ่ม Telegram กันล่ะบ๊ายบาย